สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งครับ ก็ ผมจะมีของมีปากกาครับ มา รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นปากกาสำหรับเขียนตัวหนังสือแบบอักษรต่างๆนะครับ มันก็จะ เป็น ลักษณะมีหลายๆหัว เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เป็นยังไง สั่งมาจาก Lazada ครับ แต่ว่าส่งมาจาก ประเทศจีนนะครับ ก็ใช้เวลา จัดส่งนานพอสมควรครับ กว่าจะผ่านกรมศุลกากรนะฮะ แล้วก็ผมมี หมึก สั่งหมึกมาไว้ด้วยนะครับ 2 กล่อง เป็นสีแดงแล้วก็ สีน้ำเงิน แล้วผมมีสีอีกสีหนึ่งสีดำ เดี๋ยวให้ดูครับ ไม่รู้เก็บไว้ไหน เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเรามาดูปากกากันก่อนดีกว่านะครับ แกะเลย ครับ ของมาถึงนานแล้วครับ แต่ยังไม่ได้แกะดูเลย ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เป็น ปากกา ผมสั่งมา ทั้งเซตเลยนะครับ มาสั่งมาทุกขนาดที่ร้านเขามีนะครับ โอ้ อันนี้เขาใช้เทปกาวแปะ เขาใช้เทปกาวแปะมัดรวมมาเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตัวหนังสือดูกันนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดู ปากกาก่อนนะครับ แต่ละอัน มีหลายขนาดนะครับ มีทุกแบบ แล้วผมก็ มีปากกาเขาเรียก brush pen นะครับ เป็น brush pen นะฮะ มี AP ด้วยนะครับ อันนี้สั่งมาไว้วาดรูปนะครับ ก็มี นี่ฮะ เป็น brush pen เดี๋ยวให้ดูหัวนะครับ นี่หัวมันจะคล้ายๆพู่กันนะครับ ตัวนี้ นะฮะ หัวคล้ายๆพู่กัน เวลาเขียนมันก็จะเป็นแบบ เหมือนอารมณ์ว่าพู่กัน ไม่ต้องจุ่มหมึกนะครับ มีหมึกอยู่ข้างในแล้ว ถ้าหมดก็คือหมดนะฮะ เนี่ย อย่าง หาเขียนตัวหนังสือดูก็ เขียนได้นะครับ นี่ ตัว M นี่ M A นี่ เป็นหมึกน้ำนะครับ ก็ลบได้ครับ สั่งมา5ด้ามครับแต่ว่าอีกด้ามอยู่ที่ออฟฟิศนะฮะ อีก2ด้ามเก็บไว้ที่ออฟฟิศเอาไว้เขียนเล่นแล้วเรามาดูปากกาตัวนี้ครับ นี่ฮะ ลักษณะของปากกา นี่ฮะ อันนี้จะเป็นหัวแหลมๆนะฮะ อันนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะเป็นหัวแหลมๆเราก็จะเอาหมึกนี่ฮะ นี่ นี้เป็น นี่ถอดได้นะฮะนี่เป็นไส้นะฮะ นี่เป็นเกลียวนะฮะข้างใน เดี๋ยวลองถอดดูนะฮะ ถอดได้ไหมถอดได้นี่ฮะ เป็นรูอยู่ข้างใน นี่ก็จะเป็นแบบว่า นี่ฮะ ดูดหมึก เนี่ยเป็นแกนเหมือนสลิง ที่ใช้ฉีดยานะฮะ นี้ผมยังไม่เคยใช้นะครับ ถ้าให้เดาก็คือเอาหัวนี่จุ่มลงใน ขวดน้ำหมึกใช่ไหมฮะแล้วก็หมุนแกนนี้ หมุนแกนนี้ขึ้นมามันก็จะดูดหมึกขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูวิธีการ เติมหมึกลงไปนะครับ อันนี้ก็พอหมุนงี้มันก็จะดัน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 ไปเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้เป็นห่วง เอาไว้สำหรับ ประกอบเข้าไปอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็กดเข้าไปฮะ มันเป็นห่วงกันระหว่างชิ้นส่วนนะ มีห่วงเล็กๆอยู่ตรงนี้ ก็หมุน ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ นี่ฮะสวยงามครับ หัวนี่เป็นเหล็กนะฮะ น้ำหมึกมันก็จะไหลออกมาตรงนี้นะฮะเราก็เขียนอย่างเดียวนะฮะ คล้ายๆปากกาของพาร์เกอร์นะฮะพวกเอาไว้เซ็น ลายเซ็นอะไรเงี้ยฮะ ผมว่าวาดรูปน่าจะเหมาะนะ หัวดู มันมีความวาวนะฮะ น้ำหมึกน่าจะ ก็คือน้ำหมึกก็จะไหลออกมาจากที่หัวมัน ต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวเราใส่ก็กดเข้าไปแค่นี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่น หัวอันที่สองนะฮะอันที่สองจะเป็นหัวแบบ นี่ฮะ ปลายมันจะเริ่ม มีความตัดนะฮะ ต่างจากหัวอันแรกนะฮะเดี๋ยวมาดูหัวอันแรก เทียบให้ดูระหว่างหัวอันหนึ่ง นี่ฮะ นี่ฮะ อันแรกนี้จะแหลมกว่านะฮะอันที่สองนี้ก็จะแบบมีตัดนิดนึงนะครับตัดปลายนิดนึง นี่ฮะตัดปลายนิดนึงเห็นไหมครับนี่ตัดปลาย เวลาเขียนก็จะมีความ มีมุมนะฮะตัวหนังสือก็จะมีมุมมีเหลี่ยมนะ ผมชอบมากนะครับตัวหนังสือที่แบบ เขียนตัวหนังสือภาษาไทยนะครับแล้วก็มี มุมตัดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้ามต่อไปนะครับ นี่ด้ามที่3เรา นี่ ปลายมันก็จะตัดกว้างขึ้นอีกนะฮะเนี่ย ปลายตรงนี้มันก็จะตัด จะมีความใหญ่ของ หน้าตัดมันอีกนี่นะฮะ เวลาเขียนลงไป ใช้ได้นะครับ ชอบ แล้วใส่หมึกเสร็จเราควรผมคิดว่าเราควรจะหมุนปลอกให้แน่นนะครับ เพื่อเวลาจับจะได้กระชับมือ ส่วนตรงบริเวณนี้มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะฮะนี่ฮะเป็นเหลี่ยมๆมันจะมีเหลี่ยมๆเหมือนเวลาเราจับมันก็จะมีแบบ เนี่ยมีพื้นมีแบบ ไม่กลมอะครับมีเหลี่ยมให้เราจับ เพื่อให้มันกระชับมือขึ้นนะฮะนี่ โอเค นี้อันที่3นะฮะ ต่อไปดูอันที่4นี่ อันที่4ปลายก็จะเริ่มตัด หน้าตัดใหญ่ขึ้นนะฮะนี่ มีความใหญ่ ให้เทียบกับอันที่3นี่อันที่ อันนี้อันที่4นะฮะอันนี้อันที่3นี่ เนี่ย มันก็จะตัด หน้าตัดมันก็จะใหญ่ต่างกัน นี่ฮะ เวลาเราเขียนก็จะแบบได้ตัวหนังสือ ความ หน้าตัด กว้างหน้าตัดเล็กไม่เท่ากัน โอเค วางไว้ก่อนนะฮะ มันปลอกมันน่าจะใส่ด้วยกันได้ทุกอันนะฮะ น่าจะเหมือนกันนั่นแหละ งั้นก็วางไว้ตรงนี้แหละ อันนี้ เนี่ยความใหญ่ก็เริ่มจะ มันก็ใหญ่ๆนะครับมันก็จะมีจริงๆมันมีเบอร์ของมันนะครับแต่ผมมองไม่ค่อยเห็น มันมีเบอร์ มันจะมีเบอร์ของมันว่าในแต่ละเบอร์ก็จะมีความใหญ่ไม่เท่ากันนะ อันนี้ อีกด้ามหนึ่งด้ามสุดท้ายครับ นี่อันนี้จะใหญ่เลยฮะนี่ ใหญ่สุด อันนี้คือใหญ่สุดแล้วฮะใหญ่สุด นี่ ใหญ่สุด โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะเติมหมึกไว้นะครับแล้วก็จะสอนวิธีใส่หมึก แล้วก็เดี๋ยวก็จะ เขียน เรามาลองเขียนตัวหนังสือกันนะฮะ นี่ เดี๋ยวถอดออกให้ดูทุกอันนี่ปลอกมันก็จะเหมือนกันใส่กันบล็อกเดียวกันนะฮะ นี่ เดี๋ยวจะไล่ลำดับ ความใหญ่ ของปลาย ให้ดูนะครับอันนี้อยู่ตรงนี้นะครับโอเค ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ใหญ่แทบจะใกล้เคียงกันนะฮะ นี่ฮะ มี6ด้ามนะครับ6ไซส์6ด้าม โอเคครับ เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวคลิปหน้ามา ดู ว่าจะเขียน ตัวหนังสือออกมาเป็นยังไงนะครับ มี แล้วก็จะมีวิธีเติมหมึกยังไง เดี๋ยวจะแนะนำวิธีให้นะครับ เผื่อมีคนสนใจนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะเอาไป ลองหัดเขียนตัวหนังสือสวยๆอย่างเงี้ย ที่เขาเขียนบนกล่องอย่างนี้นะฮะ ปลายมันก็จะคล้ายๆกัน นี่ฮะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบ การ รีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะ มาทำคลิป ให้ชมกันอีก ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย